เยอรมนีพยายามดิ้นรนหาทางเปิดรับต่างชาติ ก่อนที่อีกไม่กี่ปีจะขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก จริงๆ แก้ไม่เห็นยากเลย ก็ให้วีซ่าผ่านง่ายกว่านี้หน่อย หรือให้เข้าประเทศง่ายกว่านี้ หรือใครอยากจะไปอยู่ไปอะไรระยะสั้นระยะยาวก็ให้มันง่ายกว่านี้หน่อย คืออย่างนี้เขาบอกว่าจำนวนแรงงานน่ะในอีกไม่เกิน 15 ปีเนี่ยจะมีคนเกษียณ 13 ล้านคน แต่คนเกิดใหม่แค่ 8 ล้านกว่าคน หมายความว่าคนทำงานอ่ะมันก็จะมีน้อยลงหลายล้านคนมาก ก็คือคนเกิดใหม่น้อย คนอายุยืนขึ้น แล้วคนอายุยืนเขาก็ได้เงินเกษียณเขาก็ไม่อยากทำงาน แล้วใครจะทำดังนั้นทางเดียวคือจะต้องเปิดรับคนนอกให้เข้าไปง่ายกว่านี้ คนที่อยากจะไปทำงานที่นั่น แต่ปัจจุบันก็พยายามเอื้อนะ แต่ก็เป็นสไตล์ยุโรปยุโรปก็คือยังคงมีมาตรอยู่ดี ก็เขาก็พยายามเอื้อว่าอย่างน้อยถ้าคุณมีอายุไม่เกิน 35 คุณวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 3 ปี แล้วก็พูดเรื่องของภาษาเยอรมันได้หรือเคยอยู่มาก่อน เราก็จะให้ opportunity card กับคุณ บัตรแห่งโอกาส แต่ก็มีคนแย้งว่า มันจำนวนมันน้อยเกินไป ยังไงคุณก็ไม่ทัน ฉะนั้นคุณจะต้องรัฐบาลเนี่ยจะต้องเปิดให้มันมากกว่านี้ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วอะขาดแคลนมากเวลาใครไปเที่ยวคงสังเกตว่าทำไมคนทำงานอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามร้านค้าต่างๆทำไมจึงหน้าตาไม่ใช่ฝรั่ง ก็เพราะว่าเขาก็เปิดรับคนนอกเข้าไปทำนี่ไง แต่มันก็ยังไม่พอนะครับ เหมือนว่าจะขาดแคลนมากขึ้นทุกปีทุกปีเลย ก็คงเป็นโอกาสสำหรับคนที่มองหาทางด้านนี้นั่นแหละ